ไปหาแม่ เบบี้ได้ไหม จะคุยไว้ก่อนเลยว่าอยากจะพาไปเที่ยวไทย ขอไปพาไปเที่ยวได้ไหม เพราะว่าคนดูเรียกร้องมาเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวเอาไปฝากแม่เบบี้ดีกว่า แล้วแม่ห่วงไหม
ก็หวงทุกคนแหละใครจะไม่หวงลูกหวงเต้าอ่ะ
ลุ้นนะครับทุกคนช่วยลุ้นนะ ลุ้นหน่อยว่าเบบี้จะได้ไปไหม อาการเป็นไงฮะ
ไม่รู้อะ
เบบี้สวยไหมแม่เลย
แม่สวยกว่า
แม่ถือมีดอยู่เลย <laughs> พอดีถ่ายถ่ายวิดีโอแล้วก็คนไทยมาดูเยอะครับ
<laughs>
ก็เลยพามาให้มามาหาคุณแม่จะได้สบายใจครับ
ตอนนี้มันต้องดูใจกันนานๆถึงจะเชื่อใจกันได้
อ๋อ
อันนี้
โอ้ ทุกครับตอนนี้กำลังขับรถตามล่าหาสาวลาวที่ปากเซนะครับ โอ้โห นี่ฮะวันนี้เราเอาโฟวิวมาเลย ทางขนาดไหนเราก็ไม่กลัวแล้ว นี่ขนาดเราขับออกมาจากเมืองแค่สิบห้านาทีนะ เรามาเจอทางอย่างนี้แล้วอะนี่คือทางด้านหลังสนามบิน เดี๋ยวพี่พี่ทีกลับจับจับแล้วนะ
ไอ้ลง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  ช็อตดีท่า
ดูนะครับ อะไรวะเนี่ย เห็นนะ
ซ้ายไป
นี่ครับ นี่คือสนามบินปากเซ International Airport นะ แต่ผมก็ยังไม่เห็นเที่ยวบินอินเตอร์มาลงที่นี่นะ ถ้าถ้าบินจากกรุงเทพผมก็ search แล้วก็ไม่มี แต่ถ้ามีลงที่นี่จะดีมากเลยนะ สวัสดีครับ ถ้าถ้าบินไปเวียงจันทน์นี่ค่าตั๋วเท่าไหร่ครับ ล้านแปดแสนห้าสิบพัน ราคาเท่ากันหมดเลยครับ บินไปเวียงจันทน์สามพันบาทนะครับ สำหรับผมถือว่าแพงนะ เพราะว่า ในประเทศเราอ่ะ เราบินจากกรุงเทพไปอุดรเนี่ย ตั๋วเก้าร้อยพันหนึ่งก็มีแล้ว แต่เนี้ยด้วยความที่ supply มีน้อย demand ก็เลยเท่ากับ supply ทำให้ราคาสูง ถ้าสนามบินที่ปากเซเนี่ยมีบินตรงไปกรุงเทพหรือว่าจากกรุงเทพมาที่นี่เลยอ่ะ จะดีมากเลยนะ เพราะผมมาหาน้องเบบี้นี่ เราต้องนั่งรถต่อต่ออีกสองสามต่อเลย ประมาณสี่ชั่วโมงอ่ะนั่งรถอ่ะ ตอนนี้ผมเห็นคนมารุมอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยครับ เหมือนเห็นกล่อง เค เอฟ ซี ด้วย คือที่ลาวเนี่ยไม่มี เค เอฟ ซี แล้วก็ ของบางอย่างที่คนลาวดูในโฆษณาจะไม่เจอไม่ซื้อไม่ได้นะ เหมือนอันนี้จะเป็นแบบรับหิ้วของมาจากไทยนะ ที่ไทยที่ดังๆเนี่ยอีเมลี่ chicken noodle มีมีไก่มีไก่อ่ะ นี่เท่าไหร่ครับ สองร้อยสิบบาทโอ้ที่ที่ไทยก็แพงอยู่แล้วไงอันเนี้ย แล้วก็มี Krispy Kreme ด้วยนะ บินตรงมาเลยครับ อ๋อนี่บินตรงมาจากกรุงเทพเลย อันนี้กล่องเท่าไหร่ครับ
สามร้อยแปดสิบเก้าบาท
อ๋อ อันนี้อันนี้ อันนี้คือเป็นร้านหิ้วจากกรุงเทพมาเหรอ มียันฟาร์มเฮาส์เลยนะ อันนี้คือวิงแซบเหรอครับ อ๋อวิงแซบ คือที่ที่ลาวดูสื่อไทยเยอะ แล้วบางทีเขาก็แบบไม่มีร้านขายอย่างคิสปี้ครีมหรือว่าพิซซ่าคอมพานีแล้วก็ เค เอฟ ซี อย่างเงี้ยที่ลาวไม่มีนะ คนก็เลยมาซื้อกันเห็นไหม คนมาซื้อ เค เอฟ ซี กัน เย็นหมดแล้ว อืม ก็คือวิงแซบแท้เนี่ยแต่ว่ามันเย็นหมดแล้วอะ <laughs>
ใหญ่
เออวิงแซบไปชิ้นหนึ่งแล้ววิงแซบไปชิ้นหนึ่ง
พี่แบงค์ โอ้
ไม่เป็นไร
แรงน้ำใจว่ะเฮ้ยไม่เป็นไรเอากินพี่ก็ได้
ทำไมอ่ะ เฮ้ย <laughs> อะไรอ่ะกินวิงซีมา ชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งไปชิ้นหนึ่ง เออไปชิ้นหนึ่งไป
ครับ
ใจเด้อ
รู้สึกว่าอาหารไทยเป็นไงบ้าง ของพวกเนี้ย
แซ่บ
แซ่บก็คืออร่อยกว่า
แมน
เดือนกี่ครั้งเดือนหนึ่งกี่ครั้ง
สาม
เดือนหนึ่งสามครั้งโอ้ก็ถือว่าบ่อยนะ สำหรับของที่ไม่ใช่ของในประเทศอ่ะคนไทยเราชอบหิ้วของจากญี่ปุ่นอ่ะพวกคิทแคท ชาเขียวแล้วก็อะไรเงี้ยคล้ายๆกันอันนี้มันดองกี้ดองกี้เวอร์ชันไทยลาว กลับมาที่ริมโขงแล้วตอนนี้ผมเจอเหตุการณ์อะไรเยอะมากที่ริมโขงครับวันนี้รอบมารอบเนี้ย มีอะไรดีๆเต็มไปหมดเลยหนึ่งก็คือตรงนู้นนะครับเขากำลังเต้นอะไรกันอยู่ไม่รู้
วันนี้เขามีงานอะไรไหมครับ
อันเขาเจ้าทายผูกไว้เพื่อมื้ออื่นวันคริสต์มาส
อ๋อ
อ๋อเป็นธีมคริสต์มาส
แม่น
อ่าชื่ออะไรบ้างครับ
ซื้อนอกซื้อปุกกี้
น้องกับ
นอก
นอบแปลว่าอะไรนอบ
นอก
นี่เป็นสาวปากเซเหรอครับ
แม่นเป็นคนปาก้เซเลย
โอ เป็นสาวปากเซน่ารักสาวปากเซน่ารักทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้ยังเรียนอยู่หรือเปล่าครับ
อันยังปีสุดท้ายยังมเจ็ดมเจ็ดแล้ว
อ๋อ อ๋อที่นี่เป็นคาเป็นคาเฟ่อะไรทำไมถึงแบบเห็นมีวัยรุ่น
อัน
สาวๆแต่งตัวสวยมาถ่าย
อยู่บ่อนนี่มันเป็นแบบโซนแบบบอนคาเฟ่แล้วก็เป็นบอน อันเป็นบาร์นะมันจะมีทั้งเทิงเป็นบาร์ให้นั่งกินชิลๆแล้วบอนถ่ายรูปจะเป็นโซนโซนหลุมเลย
อ่ะถ้าเข้าเรื่องเลยถ้ามีหนุ่มไทยมาจีบนี่ รู้สึกไงบ้างครับ
อ่ายังบ่ทันเคยยังบ่ทันเคยเลย
ไม่เคยเหรอครับ
เลยสบายดีซื้อวาน
ชื่ออะไรครับ โอ้ชื่อหวานอ่ะ ชื่อคล้ายๆกันเลยอ่ะ
<laughs> ซื้อหยัง
ชื่อเค็ม
<laughs>
หวานเค็มกลมกล่อมเป็นสาวปากเซเหรอครับ
โดยแมน
เกิดที่นี่เลยป่ะครับ
แมนเกิด
ไม่ทราบว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
สิบเจ็ด
อายุสิบเจ็ดนี่โสดไหมครับ
โสด
ข้ามมาเที่ยวที่ปากเซอย่างเงี้ยอยากจะมาจีบอยากจะมาเจออย่างเงี้ยได้ไหม ได้ด้วย
ได้
ตอนนี้เจอคนมาออกกำลังกายที่ริมโขงกันเยอะมากครับอากาศเย็นมากเลยนะ ไปดีกว่าทุกคนไม่ไหว หลังจากที่รอมาหลายชั่วโมงนะครับ ในที่สุดก็ได้มา กิน ข้าวตอนกลางคืนตอนเที่ยงคืนกับเบบี้แล้ว
ตอนยังเขามาหนาคุณแหละ
ตอนเดินเข้ามาหน้าคุ้น แล้วเดินไม่เอะใจเลยเหรอ
ก็เอะอยู่
ถือว่าได้มาเซอร์ไพรส์แล้วผมก็ผมก็ตื่นเต้นนะ วันนี้ก็ต้องทำงานเลิกกี่โมงนะครับ
สามทุ่ม
โอ้เลิกสามทุ่มเลย งั้นเดี๋ยวมาเจอกันตอนเลิกงาน ได้ไหม สัญญานะ
อืม ไม่ไม่ไม่
สัญญานะ มาแล้วหน้าง่วงมาเลย
สบายดี
มากับเพื่อนๆเพื่อนๆชื่ออะไรบ้างครับ
คุณนี้ชื่อแก้ว
ชื่อแก้ว แล้วคนนี้ชื่ออะไรครับ
มูมี่
เบบี้ทำงานเลิกกี่โมงนะ
เลิกซ้ำเก่าสามทุ่ม
อ๋อสามทุ่ม แต่นี่เที่ยงคืนแล้ว กว่าจะได้เจอกัน <laughs> เที่ยงคืนยี่สิบห้า ไม่เป็นไรพี่รอได้เสมอแหละ
รอตลอดไปนะ
รอได้เสมอแหละถึงแม้ว่า หน้าพี่จะง่วงแค่ไหน นี่เพื่อนๆมีแฟนกันหรือยังครับ
โสด
อ๋อ แล้วโมเมครับ
โสดค่ะ
โอ้โห แล้วเบบี้อะครับ
ไม่รู้
เฮ้ย โอ้โห ถ้ามีผู้บ่าวไทยมาจีบนี่ให้จีบปะ
ได้
แล้วน้อง โมเมอะครับ ไม่แจกวาร์ปเหรอ
เคยแจกไปแล้ว
อ๋อ แต่พี่ไม่เอาไปลงให้หรอก พี่ไม่เอาไปลงวาร์ปให้หรอก เพราะเดี๋ยวคนตามมาจีบเยอะ จบเลย
ก็ให้เขาจีบสิ
ใครอยากเห็น วาร์ปน้องเบบี้ก็กดไลค์มาเยอะนะครับ อยู่บรรยากาศริมโขงเลยนะเนี่ย อากาศดีมาก เย็นหนาวเย็นมากเลย ทุกคนคือใส่เสื้อกันหนาวกันหมด
ที่นี่หนาวมาก
เนี่ยในมือเย็นไหม จับมือพี่มือพี่อุ่นนะ
อะไร
จับมือพี่ดำอุ่น โอ้มือเย็นมากเลยนะ เบบี้ อยากเข็มทอง
มดขึ้นกล้องหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวพี่ พาไปเที่ยวนะที่ไทย ไปไหมอยากไปไหม
ยังไม่รู้ก็อยากไปนะ
ที่กรุงเทพ อยากไปไหมเดี๋ยวพี่ไปขอแม่ให้เลย
ถ้าไม่ให้ไปล่ะ
พี่จะขอจนกว่าจะได้ไปอ่ะ
<laughs> ถ้าเขาหลือมาล่ะ
คืออะไรนะ ดุอ่ะ ดุมาพี่ก็ร้องไห้เลย เป็นไงบ้างหยุดงานละ
เฮ้ย
นี่ลางานมาเพื่อพี่เลยใช่ไหม
กะว่าจะลาอยู่แล้ว
อ๋อ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ไปหาแม่ เบบี้ได้ไหม จะคุยไว้ก่อนเลยว่าอยากจะพาไปเที่ยวไทยขอไปพาไปเที่ยวได้ไหมเพราะว่าคนดู เรียกร้องมาเยอะมากเลยนะ โอเคเราไปกินข้าวกันเลยดีกว่า อันนี้ร้านหมาล่าพอดเป็นร้านของคนไทยจำได้อยู่พี่รู้จักเจ้าของอยู่ ถือโอกาสโปรโมทให้เลยแล้วกัน เบบี้ ระวังล้มนะ
ลงอะไร
โดนผลักไงโดนผลักไง ไม่เข้าใจเฉยเลย
ไม่เก็ต
ไม่ get เลย
อะไร
ไม่ get เลยผลักอะ ผลักนี่คือผลักใช่ไหม แล้วผลักผลักประตูรู้จักไหม โดนผลักแล้วล้ม
โอเค เก็ตละ
เพิ่งจะกว่าจะ get ห้านาทีผ่านไป นี่นะชอบกินปลาดอลลี่กับปลาหมึก เดี๋ยวพาไปกินหมึกสดที่ไทยเลยโอเคไหม
โอเคค่ะ
ไปตกขึ้นมาแล้วกินเลยนะจะรู้ซึ้งถึงรสชาติที่แบบ ไม่เคยกินอ่ะเคยกินไหมปลาหมึกที่แบบสดๆตกขึ้นมาแล้วย่างเลย เดี๋ยวพาไปกินเลยแต่ว่าตอนนี้ต้องไปต้องไปขอแม่ก่อนตอนนี้ขอแม่ให้ได้ก่อน
ถ้าไม่ให้ไปล่ะ
คิดว่าแม่ให้ไปไหม
ไม่รู้
เดี๋ยวกินเสร็จเราไปขอแม่กันปะ เดี๋ยวเอาไปฝาก แม่เบบี้ดีกว่าแล้วก็อาจจะไม่ได้พาไปรอบนี้หรอก ต้องลองมาดูก่อนว่าจะพาได้ไหมเพราะว่าเบบี้ก็ยังมีพ่อแม่ ห่วงอยู่นะแม่ห่วงไหม
ก็หวงทุกคนแหละใครจะไม่หวงลูกหวงเต้าอ่ะ
ลุ้นนะครับทุกคนช่วยลุ้นนะช่วยกันกดไลค์ลุ้นหน่อยว่า เบบี้จะได้ไปไหม ไป
ร้องไห้รอเลยร้องไห้รอเลย
นี้ถึงที่ร้านของแม่น้องเบบี้แล้ว อาการเป็นไงฮะ
ไม่รู้อะ
ให้เบบี้ไปหาแม่ก่อน พี่ดีไปไหน สวัสดีครับผม ผมที่พาน้องเบบี้ไปถ่ายวิดีโอครับ ซื้อของมาฝากครับ มีรองเท้าให้น้องด้วย ซื้อรองเท้ามาให้น้องด้วยครับ น้องเบบี้ใส่ ซื้อเห็นบอกมีน้องชายด้วยไหมครับ อ๋อ มีซื้อมาให้ด้วย มี มี
เป็นอยู่นะ
มีแป้งเย็นตางูด้วยนะครับ ตอนนี้ซื้อมาฝากวางไว้นี่นะครับ คุณแม่เห็นวิดีโอยังครับที่ที่ผมไปถ่ายกับน้องเบบี้มาเจอที่ร้านชาบู ไม่เห็นนะครับ นี่ตอนนี้คนไทยกำลังรอดูเป็นหลายแสนคนเลยครับ
บ่ฮู้คือกันแบบบ่ได้บุญนำโทรศัพท์อิหยังหั้นนี่เฮ็ดแต่เวียก
อ๋อ
จะมีพักมันก็ไปแล้ว
โหสวยสวยเหมือนแม่เลยอะ เบบี้สวยเหมือนแม่เลย
แม่สวยกว่า
แม่ถือมีดอยู่เลย <laughs> แต่พ่อไม่อยู่หรอ พ่อกำลังขัดปืนอยู่
ลูกซองรออยู่
พอดีถ่ายถ่ายวิดีโอแล้วก็คนไทยมาดูเยอะครับ
เปิดมีดได้ดิ
แบบมาดูสาวลาวอะไรเงี้ย ก็เลยพามาให้มามาหาคุณแม่จะได้สบายใจครับ
เนาะ
แล้วเราพาไปถ่ายวิดีโอรายการ
แต่แบบบ่อยากแหละพ่อพ่อเนี่ยตัวรักก็แม่นพ่อแหละเป็นคนย้าน
อ๋อ
เฮาก็ย้านคือกันแต่ว่า
อืม
เพราะว่าอันนั้นก็ก็สิเว้าความขี้ร้ายอะซะเฮาก็บ่เชื่อใจไผแหละจังซี้ซะ
อ๋อ
เฮาเว้าอีหลีจังได๋ก็เว้าอีหลีแหละเนาะ
แปลแปลแปลว่าอะไรนะ
เขาเป็นห่วงใช่ป่ะ
เป็นห่วง
อ่า
เออ
พ่อกับแม่เป็นห่วงนั่นแหละ
กลัวหนูถูกหลอกไงเพราะว่าไม่รู้จักเขาที่ไปที่มา
อืม อ๋อครับ
เนี่ยมันเหมือนเพลงลาวเรื่องลาวรวยไง
เพลงลาวใช่ไหม
เพลงไทยนั่นแหละแม่ก็เคยไปทำงานไทยมาหลายปี
อืมโอ้แม่พูดไทยได้ด้วย
ได้สิบสิบสิบกว่าปีมาแล้ว
ครับ
พูดเก่งซะด้วย
<laughs>
เป็นเป็นห่วงไหมครับที่ที่เห็นพาพาไปถ่ายคลิปอย่างนี้
ก็เป็นห่วง
อ๋อ แล้วเจอเจอผมแล้วยังเป็นห่วงอยู่ไหม
ห่วง
หนักกว่าเดิมอีก
ยังห่วงเหมือนเดิม
หนักกว่าเดิมอีก
ใช่
พอดีทำ YouTube อยู่ที่ไทยครับ
รักๆอ๋อ
ช่องดี โอ เอ็ม คนติดตามสองร้อย
สองล้าน
คนติดตามสามล้าน
นี่นี่ครับ คนดูสี่แสนหกหมื่นคนเลย คนดูเยอะมากที่ถ่ายคลิปกับเบบี้ คนคนคอมเมนต์รอบอกว่า อยากให้พาไปเที่ยวไทยครับ เดี๋ยวมีโอกาสต้องมาขอคุณแม่พาไปเที่ยวไทยได้ไหมครับ พาไปเที่ยวทะเลได้ไหม
กลัวกลัวเขาเอาไปขาย
อ๋อ
ก็บอกอยู่ก็บอกว่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบ
ไม่ใช่มิจฉาชีพไว้ใจได้โอ้ย
นี่คนคนคนเม้นเยอะมากครับว่าแบบ เนี่ยน้องเบบี้น่ารักมากเลย
อืม อ่าตรงนี้มันต้องดูใจกันนานๆถึงจะเชื่อใจกันได้
อ๋อ
อันนี้
โห
อันนี้ยังยังยังเนี่ย
ได้ครับ ได้ได้ครับ เดี๋ยวมีโอกาสมีโอกาสรอบหน้า
เนี่ย
อาจจะพาไปเที่ยวไทยครับ
เห็นไหม
เออไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสรอบหน้าเราชวนเบบี้ไปเที่ยวไทยไงมาขอแม่อีกทีนึงก็ได้
อยาก
อันนี้แบบให้ให้แม่รับรู้ไว้ก่อนไง
อยากไปเที่ยวไทยไหม แต่เราต้องช่วยกันเชียร์นะ
เออ
ใช่ไหม
เดี๋ยวรอบหน้ามีโอกาสปีหน้าหรืออีกสิบปีก็ได้ <laughs> เดี๋ยวพาไปเที่ยวไทย เบบี้มีอะไรอยากจะบอกแม่ไหม
อย่าหวงลูกสาวคนงามหลาย
อ้าว
ห่วงไหมครับแม่
เรียบร้อย
ห่วง
ห่วงนะลูกเรานะ
ห่วง
ลูกสาวสวยขนาดนี้ไม่ห่วงได้ไงครับ
อย่างนี้ต้องเข้าหาคุณพ่อ
อ๋อ
พ่อหน้ารู้
น่าดูเลย
<laughs>
เดี๋ยวเที่ยวอยู่ในเมืองก่อนได้นะ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ เป็นไงบ้างเบบี้คุยกับแม่แล้ว เป็นไงบ้างอาการแม่เป็นไงบ้าง
ไม่รู้ แม่ไม่เท่าไหร่แต่พ่อนู่น พ่อ
ก็เดี๋ยว พ่อยังไม่วันนี้ยังไม่ได้เจอพ่อก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเป็นรอบหน้าก็ได้ที่มาอีกก็มาคุยกับพ่อก็ได้ ปกติคนลาวก็จะกลัวคนไทยคนต่างชาติอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่เขากลัว
กลัวมาหลอกไปทำงานอะไรใช่ไหม
อ่า อ่า
ก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องที่ดีนะจะได้เบบี้จะได้ไม่ จะได้ไม่โดนหลอกนะเบบี้อยากไปไหมไทยอ่ะ
อยากไปอยากไปหาคุณป้าด้วย
อ๋อก็เดี๋ยวถ้าไปไทยพี่พี่พาไปหาป้าด้วย จะได้แบบพ่อแม่จะสบายใจ แล้วก็เดี๋ยวพาไปถ่ายคอนเทนต์กันโอเคก็เดี๋ยวรอดูต่อไปครับ